เอยโยสวัสดีเพื่อนทุกคนด้วยครับวันนี้ผมจะมารีวิวเจ้า Itali GTO นั่นเองนั้นเพื่อนคันนี้นะครับมาพร้อมกับราคาที่ 1,965,000 นั่นเองนะฮะเป็นรถขวัญใจวัยรุ่น GTA V ออนไลน์เลยนั่นเองนั้นเพื่อนเพราะว่าขับดีมากความแรงทุกอย่าง balance ทำมาดีทุกอย่างนั่นเองนะเพื่อนสำหรับเจ้า GTO นะครับก็เลยเป็นขวัญใจวัยรุ่นใน GTA V ออนไลน์เลยนั่นเองนะฮะคันนี้ได้แบบจากเจ้า Ferrari 812 Superfast นั่นเองนะครับเป็น Ferrari ที่ผมชอบที่สุดแล้วนั่นเองนะและแม่งดันมาอยู่ในเกมด้วยนะครับผมจำได้ว่าคันนี้น่าจะเป็นคันแรกเลยมั้งน่าจะถ้าจำไม่ผิดนะเป็นคันแรกเลยที่ผมเก็บเงินในเกมซื้อมานะครับไม่ได้เล่นเรือน้ำนะสมัยก่อนนะครับก็คือทำภารกิจแบบหมื่นสองหมื่นนะครับพวกโบอัพโบจ็อบอะไรพวกนี้พวกปาระเบิดนะครับก็เลยแบบเก็บเงินจะซื้อมาได้นั่นเองนะปั๊บไปพาไปดูของแต่งกันแม่งโม้ซะยืดยาวครับคันนี้เป็นคลาสสปอร์ตนั่นเองนั้นเพื่อนไป armor นะครับใส่ที่100%ครับผมเอ้ยลืมบอกไปครับของแต่งมีทั้งหมด 22 ชิ้นนี่ครับเบรกครับเป็นเลสนั่นเองครับ bumper นะครับใส่ประมาณนี้ครับ bumper ก็มีค่อนข้างจะหลากหลายอยู่นะผมใส่ประมาณนี้ bumper หลังนะครับก็ประมาณนี้นะครับแล้วก็engine นะครับผมนี่ไม่ได้แต่งนะครับรู้สึกว่าไม่ค่อยต่างเท่าไหร่ engine level 4ครับแล้วก็ท่อนะครับก็ประมาณนี้นะท่อมีหลากหลายอยู่นะฮะเห็นไหม หลากหลายอยู่อันนี้ผมใส่3นะครับจริงๆใน ID นี้ผมมี GTO น่าจะ2คันนะครับโอเคฝากระโปรงก็ประมาณนี้นะครับผมให้ดูคร่าวๆผมใส่อันนี้นะเป็นสปอร์ตนะครับแล้วก็แต่ไม่ใส่นะครับว่าไฟผมใส่เป็นสีฟ้านะครับผมไปแต่งได้ที่ Arena War หรือว่า LS นั่นเองฮะลายก็มีประมาณนี้นะครับนี่ลายก็มีประมาณนี้นะ อันนี้วนให้ดูลายเขาน่าสวยมากนะลายสวยมากครับผมเปลี่ยนมาน่าจะทุกลายแล้วนะครับผมจนมาจบที่เดิมๆแบบไม่ใส่ลายนะครับอันนี้ก็สวยนะ นี่ก็สวยมากนะครับ นี่นะจนมาจบที่แบบไม่ใส่ลายเลยแล้วก็อันนี้เป็นกระจกนะครับแต่งเป็นสีดำเฉยๆแล้วก็ป้ายทะเบียนนะครับเป็นสีม่วงนะครับเพราะว่าตอนนั้นมันมีกิจกรรมเล่นซาวิดาแล้วก็แจกป้ายทะเบียนสีม่วงนั่นเองนะเพื่อนแล้วก็แจกทั้ง GTO ด้วยนะครับแจกรถฟรีเลยนะสำหรับคันนี้นะใครที่ไม่ทันนะครับไปหาซื้อของคนอื่นเอาเพราะว่าป้ายทะเบียนเป็นป้ายทะเบียน rare นะครับผมถ้าเราเผลอเปลี่ยนป้ายทะเบียนนี่หายเลยสีเป็นสีดำนะครับผมเป็น Modern Black เป็นสีคูของผมเองนะครับแล้วก็แปะลายคูเข้าไปนะผมเป็นคูของเฟอร์รี่นั่นเอง แล้วก็อันนี้เป็น loop ด้านบนนะครับนี่นะ loop ด้านบนก็ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ skirt นะนี่ด้านข้างก็จะเป็นประมาณนี้เดี๋ยวผมเอามาห้องก่อนโอเคเดี๋ยวมันบังนะโอเคประมาณนี้นะครับสปอยเลอร์นะครับก็มีหลากหลายอยู่จริงๆก็อีกคันนึงผมไม่ใส่สปอยเลอร์นะอีกคันนึงผมเก็บเดิมๆเหมือนเฟอร์รี่ไว้เลยนะครับก็ อ่ะคันนี้ผมก็เลยใส่ wing เข้าไปนะครับ suspension นะครับก็ค่อนข้างเตี้ยอยู่นะปกติรถมันก็แบบโอเคนะ fitment รถก็สวยแล้วอันนี้เตี้ยมาก็สวยเลยนะครับก็แบบครบรถเลยต่อมาคือเกียร์นะครับไม่แปลกนะเพื่อนที่รถมันจะแรงมากนะครับดูดิเกียร์ปกติคันอื่นเนี่ยจะมีแค่ระดับ race ใช่ไหมไอ้นี่แม่งล่อเป็นซูเปอร์เลยนะนั่นเองนะเพื่อนนะเป็นเกียร์เขาเป็นซูเปอร์เลยนะครับก็ถือว่าดีกว่าคันอื่นๆเยอะมากนะครับเทอร์โบนะครับแล้วก็ล้อนะครับผมเป็น street ครับนี่ผมใส่เป็น street นะ อ่ะประมาณนี้ครับแล้วแต่ความชอบไงแต่งตามความชอบของเรานะครับแต่กระจกก็ประมาณ dark smoke นะครับปกติผมจะใส่ light smoke นะอันนี้ผมใส่เป็น dark นะครับไม่อยากให้มันดำมากก็ประมาณนี้แล้วกันนะฮะโอเคของแต่งก็โดยรวมๆประมาณนี้เพื่อนๆป้าผมเดี๋ยวเราไปซิ่งกันเลยมาฟังเสียงกันครับผม โอ้โหเสียงโดนใจ ขับดีขับง่าย ครบลึกครบเครื่องความสวยใช้ได้แบบคือ คันนี้แม่งครบจริงๆเพื่อนๆถ้าคันนี้ยิ่ง up hull ได้นะผมบอกเลยว่าคันนี้แม่งแบบ god อ่ะคันนี้แม่ง god จัดนะครับไม่น่ามีใครขับเนลบีแล้วน่าจะมีคนขับ GTO นี่แหละ <laughs> ถ้ามัน up hull ได้ในอนาคตนะแต่ผมคิดว่าน่าจะไม่ได้หรอกนะแค่นี้มันก็โกงมากนะแค่นี้มันก็ขับดีในเมืองเนี่ยพูดตรงว่าจับมันยากมากนะ ต่อให้มันไม่มีน้ำมันปล่อยจากด้านหลังหรือว่าไม่มี armor plating นะครับผมแล้วก็ไม่มี EMI Tech นะแต่ผมว่าคันนี้มันก็ครบเครื่องอยู่ดีนะครับเสียดายนะที่แบบคันนี้เขาไม่ buff ขึ้นมาเพิ่มนะคันอื่นๆน่ะแบบที่มันไม่ค่อยเป็นกระแสอะไรเงี้ยเขาว่ามี buff กันมาบ้างนะแต่ว่าคันนี้มันไม่ buff เลยนะครับสงสัยรถมันจะขายดีไปหน่อยนะครับเกมก็เลยแบบไม่ยอม buff ให้นะ แต่โดยรวมขับดีนะครับคันนี้นะผมพูดตรงๆนะขับดีมากนะครับคันนี้เป็นรถ2ประตูนะเพื่อนๆน้ำหนัก 1,520 กิโลนั่นเองนะแล้วก็เป็น AWD หรือว่าขับ4นะครับผมแล้วก็เป็นเกียร์6 speed นะครับก็ได้ทั้งรอบต้นรอบปลายเลยเพื่อนๆตอนคันนี้นะครับเพราะเกียร์มันเป็นซูเปอร์ด้วยเดี๋ยวที่ผมให้ดูไปตอนแรกครับของแต่งมันเป็นเกียร์ซูเปอร์ก็ถือว่าดีเลยนะครับผมถือว่าแบบดีเลยนะ top speed ของเขานะเพื่อนๆอยู่ที่ 100.17 ไมล์นะครับหรือว่า 161.20 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนั่นเองนะ top speed หลังแต่งนะเพื่อนอยู่ที่ 128 ไมล์นะครับหรือว่า 206 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนั่นเองนะคือแรงระดับแบบซุปเปอร์คาร์เพื่อนๆ top speed มันเท่าซุปเปอร์คาร์แล้วรอบต้นคือดีกว่าขนาดตอนไม่แต่งยังระดับซุปเปอร์คาร์แล้วอะ ผมก็ไม่เข้าใจว่าทำไมมันถึงโดดมาอยู่ใน class sport นะผมก็งงๆเหมือนกันก็คือแบบ รถแม่งสเกลแบบซูเปอร์แล้วอะนะครับรถแม่ง scale super จัดอะครับแต่ว่าดันมาอยู่ในสปอร์ตนะ ข้อเสียนะที่ผมเห็นเลยคือ ยังไม่รู้เหมือนกันว่าไม่น่ามีนะอาจจะเป็นพวก armor มั้งแบบไม่สามารถแบบว่าแต่ง armor plating อะไรแบบเนี้ยเพื่อนๆไม่สามารถแต่ง hull ไม่สามารถแต่ง e m i t Tech อะไรแบบเนี้ยผมคิดว่า3อย่างนี้แหละที่อาจจะเป็นข้อเสียแล้วกันนะครับผมที่คันอื่นๆบางคันมันทำได้แต่ว่าคันนี้มาดันใส่ไม่ได้นะครับแต่ที่เหลือคือก็มีแต่ข้อดีนะคันนี้นะรูปทรงหน้าตาการขับขี่ทุกอย่างผมให้10 เต็ม 10นะครับผมพูดตรงๆให้10 เต็ม 10เลยเป็นรถที่ดีมากนะครับแล้วก็ ไม่ได้ถูกการประเมินค่าต่ำอะไรเลยเกินไปเลยอะไรเลยนะผมว่าคันนี้แม่งถูกประเมินค่าไว้สูงด้วยซ้ำไปนะครับคันนี้มาพร้อมกับราคา1.9 ล้านผมว่ามันก็ สมน้ำสมเนื้อมันนะผมว่ามันเป็นราคาที่แม่งแบบก็คุ้มอยู่อ่ะซื้อก็คุ้มอ่ะนะครับผมซื้อมายังไม่รู้สึกว่าแบบเฮ้ยแม่งขาดทุนว่ะโอ้แม่งไม่น่าซื้อเลยว่ะผมไม่เคยมี feeling นี้เลยนะคือคันนี้มันครบเครื่องจริงๆเพื่อนๆตอนที่ทำภารกิจหรือว่าตอนที่เราต้องการความเร็วหรือ อะไรก็ตามอ่ะคือแบบคันนี้มันให้เราได้จริงๆอ่ะคือ feeling แม่งดีมากขับเล่นอะไรก็ได้มันก็ดีเหมือนกันนะครับอันนี้คือด้านในประมาณนี้นะครับผมมีไมล์ทั้งดิจิตอลแล้วก็มีทั้งเข็มไมล์นะครับก็ย้อมแมวนิดนึงแหละแต่ว่าก็ยังดีอยู่นะครับ โดยรวมก็โอเคนะคันนี้ผมว่าโอเคเลยนะครับเป็นรถที่ผมน่าจะชอบที่สุดแล้วนะครับผมถ้าใน GTA V Online นะผมคิดว่าผมน่าจะชอบที่สุดแล้วนะครับถึงหน้าตามันอาจจะคล้ายๆแล้วกันพูดตรงๆว่ามันไม่เหมือนของจริงมากแต่ว่ามันก็คล้ายพอสมควรแล้วนะครับผมสำหรับเจ้า Itali GTO นะคล้ายๆ8-2เหมือนแบบค่อนข้างเหมือนแล้วล่ะอาจจะมีเรื่องไฟท้ายอะไรอย่างเงี้ยเรื่องไฟหน้าอะไรนิดหน่อยที่ต้องอาจจะต้องไปแก้นิดหน่อยอะไรเงี้ย นะแต่ว่าเขาก็ มาตั้งแต่ patch Arena War ผมว่าก็มาแค่นี้ก็โอเคแล้วแค่นี้ก็โอเคมากๆแล้วนะครับ ก็อยากให้เพื่อนๆนะลองไปซื้อกันดูได้นะครับสำหรับเจ้า GTO นะเป็นรถที่ขับดีมากนะครับถ้าใครยังไม่เคยสัมผัสคันนี้นะครับผมบอกเลยขับดีแข่งดีทำภารกิจได้ความเร็วมีครบทุกอย่างที่เพื่อนๆอยากได้ครับระดับเดียวกับซุปเปอร์คาร์ได้ซ้ำไปนะครับโอเคก็ประมาณนี้นะเพื่อนไปครับผมเดี๋ยวผมจับเจ้า GTO เนี่ยไป test กับ sport top ๆเลยเดี๋ยวผมจะคัดมาแบบ top ๆเลยเพื่อนๆของสคาสปอร์ตนะครับแล้วดูซิว่าจะมีใครไหวกับเจ้า GTO หรือเปล่าไปครับผมแล้วเราลุยกันเลยโอเคฮะเพื่อนๆตอนนี้ผมได้เตรียมรถที่จะมา test กับเจ้า Itali GTO เป็นที่เรียบร้อยแล้วนี่นะคันแรกก็คือเจ้า Paragon S นะครับคันต่อมาคือพระเอกของเราก็คือ Itali GTO นะครับคันต่อมาคือเจ้า Rabbit GTX นะครับคันต่อมาคือ Itali RSX นั่นเองนะครับคันต่อมาคือเจ้า Banshee GTS นะครับคันต่อมาคือเจ้า Comic Cabrio นะครับคันต่อมาคือเจ้า 370Z นั่นเองนะครับหรือว่ารถ Arena War นะครับคันต่อมาคือ Neo B นะคันต่อมาคือ Jester Double R นี่ครับผมเดี๋ยวเราไปลุยกันเลย W อย่างเดียว3 2 1เฮ้ยเขาบอกว่าไล่ลมรถก็ไม่แรงขึ้นนะเว้ย
อืม
โอ้โหเจเตอร์อยู่หลังสุดเลยด้วย
โอ้โห โดน WGTX แดกด้วย
ผมที่ห้า เนลบีที่ห้า
ลองโล
เบกบาร์เบกบาร์3 2 1
ขับสี่เขาไปกันก่อนเลยเว้ย
โอ้โหหันหลังหลังแป้วแววเลย
ฮะ อะไรเปรี้ยวเวล
ที่สามที่สามที่เอาแล้วแปชชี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 กับ และ GTX
โอ้
ไล่ตามแล้วโอ้โหที่ห้าด้วย
ไม่ไหวว่ะ โดนพารากอนเอสกินช่วงท้ายโอเค3
ลองโล
2 1
อือหืออืดถึงอืดถึงเลย
<laughs> เอ็งกดสแตนมันอ่ะ
สแตน
เออโ
โอ้
เพราะผมมีสแตนแล้ว
แบนชีพุ่งไปเลยอ่ะ
รอเลยนะตอนนี้
<laughs>
โทษทีพี่
<laughs> โอ้ยฝาร้องโคตรดัง
โดนแล้วบีจีดีกินว่ะ
ร้องอะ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 
2
ไม่น่าใช่
3 2 1ไป
ไปก่อนเลยครับผมตามหลังอยู่แล้ว ไม่ต้อง
ไม่เบรกไม่เบรกไม่เบรก
โอ้โห
ไม่เบรกแต่ชนชน
ไม่เบรก
โอ้โห
เจฟ
เอ็มไหวไหมเอ็มเอ็มไหวไหมน้อง
โดนลูกหลง
เอาใครติดใครติดวะเอ็ม
โอ้
มาได้เลย
เนียวบีมันอะไรวะ
ธรรมดา
โอ้เอาแล้วมึงจะเปิดประตูตำหาแล้วเนี่ย
ตามไม่ทันเลย
ขี้เต็มจังเลยขี้เยอะจังเลยอ่ะ
เนื้ออึดถึงอ่ะ
โอ้โดนลูกหลงไม่พอยังติดอีก
เว้ย
เรียบร้อย อิตาลีอาร์เอ็ก ไปคนเดียวชนคนเดียวไปชนคนเดียวแบบไม่มีใครเห็น
อยู่ๆก็ชนอ่ะอยาก
เอออะไรครับเนี่ย
โอ้โหจะรั่วอะไรบีซีเดี๋ยวทำต้มยำแกงหม้อเดี๋ยว
NPC เอาก็โดนไปอีกคน
แหมเนโอบีตัวสกัดดาวลูกไปแล้วพุ่งมาแล้วด้วย
ไปเลยป้า
ตามใครทันวะเนี่ย
ทันตีเนียว
เฮ้ยรอบนี้แต่ละคันมันตึงรอบนี้แต่ละคันมันก็ตึง
กด top มาทั้งนั้นแหละ
ตัวท็อปขนตัวท็อปมาทั้งนั้นอ่ะ
ทำเล็กลงไปทำใหญ่จะแซง
เฮ้ย
ทันไหม
ดีนะผมทำนี่
ฮะ
เฮ้ย อะไรอะไรอะไรเล็กๆอะไรใหญ่
เล็กสั้นขยันซอย
มีคนดูตูผม ดี
ไปครึ่งทางแล้วนะโอ้
ปวดขี้พอดีเลยดูดเลยครับ
ทองเต็มปากเลยนะ
คิดซะว่ามันคือฟักทองกัน
หมดนะ
ทองด้วยว่ะ
ฟักทองหมดไปพี่
ทองเหลืองเลยอะ
มาแล้วว่ะ
ไข่
อิตาลีไอเด็กกับไออารีนาวอลแม่งมาแล้วว่ะ
เหมือนจะโดนเลยหรือเปล่าเนี่ย
ผมว่าไม่อะไอเด็กอะแรงกว่าไอหน้าวอลนิดนึงถ้าในทางตรงยาวๆถ้าต่อให้แบบไม่ตอนนับแบบไม่กดบูทอะ
เฮ้ยกูว่าแปลกๆแล้ว
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
มีคนกดบูท
เฮ้ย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  อันนี้ต้องมีการสกัดดาวรุ่งหน่อยแล้วครับ
ยางรั่วแล้ว
เฮ้ย แปลกนะ
อาจจะมีคนปรีเข้าหาอะไรเงี้ย
โอ้
โอ้ย
คนกำลังขับรอบ
เนี่ยเมื่อกี้พี่แม่งมาเสียท่าตรงไอ้เจฟเนี่ย ยาวเลยอยู่กับเอ็มสองคน
บีซีที่มันกำลังข้ามถนนมาเมื่อกี้ไอ้
โอ้โห NPC
ไม่เป็นไรเอาใหม่
ขับ
มันขึ้นไหมเนี่ยขึ้นอิตาลีวะเนี่ยนี่GTO ปะ
อ๋อ
กูไม่โหลเว้ย
ไอเด็กอะ
ไอเด็กแรงกว่า
ผมเลยสิ
ไอเด็กถ้าในตอนที่ไม่อัพฮาวมันน่าจะเป็นรองแค่พาลาย
ตอนนี้หายไปจากสารระบบอะ
เดี๋ยวแต่พี่ไอเอมันอัพเขาไม่ได้แล้ว
เริ่มมาคันนี้แรงจังอ่ะเคน
โอ้
โหเคนแม่งเบียดกูด้วยเฮ้ยน่าเกลียดเลยเฮ้ย
ไม่ได้พี่
เบียดเดี๋ยวว่าโอ้เบียดเว้ย
ไม่ได้ตั้งใจเลยเมื่อกี้ถ้าเบียดผมมาซ่อนทั้งคันแล้ว
เออ
กูไม่ได้เบียดหรอกแต่ไม่ให้กูเลี้ยวออกไปอ่ะเหี้ยข้างขวาก็เบียดทีเฮ้ย
เอ้ยขับ GTO แม่งโอ้โหที่หนึ่งเหรอแบนชีไปไหนก็ไม่รู้ครับเนี่ย
โอ้โหอยู่ที่ท้ายดิเลยเจฟไปดิ
เออ
รู้นะใครชน
อ๋อ3 2 1ไป
โอ้โหเฮียไปสุดริ้วๆเลย
ไปก่อนแล้วไปก่อนแล้วหนึ่งไปก่อนแล้วหนึ่งไม่รู้ใครเมื่อกี้เห็นอยู่
โอ้ย เข้าลงเชือดไก่แล้วไงไปฆ่าไก่แล้ว
เล่นกูแล้ว
หลบรถบรรทุก
โอ้โห
มาดิมาดิ
แปลกว่ะสองอันนี้ก็เปลี่ยน
เฮ้ยผมโดนโกงโดนโกง
แม่งเห็นคาตาเลยเมื่อกี้แซงมาเฮ้ยเอ็ม
อ้าวเป็นคนสกัดดาวรุ่งแล้วเรียบร้อย
โอ้โห
โอ้ไม่ใช่ว่ะโอ้โหเอ็มทำไรเนี่ย
GTO อ่ะ GTO แม่งเหลี่ยมจัด
แล้วกูขึ้นยังไงเนี่ย
ผมว่าดูไอ้เนี่ยดูแกดูริสโมเนี่ย PDR ฟิวอะ
บินไม่พักเลย
โดนเอ็มสกัดดาวรุ่งไหลต่อไหลต่อมันต้องไหลปลายใส่
เอาเอ็มไปทำอะไรนะล่ะ
ล่วงเลย
รถ NPC
ไม่เห็นยังไงพี่
อาจจะเหลี่ยมนะรถพี่มันแข่งกว่าน้อง
โอ้ยเจแม่งนำเลยอ้าวถึงขั้นตายเลยครับนี่
เกิดอะไรขึ้น
ขึ้นถนนไม่ได้โอ้
โอ้โหแม่งกดบูทมาแล้วก็โดดด้วยแม่งโดดด้วยโอ้โหดูดิแค่ไอ้หน้าวอลผมยังไม่ไหวอ่ะ
เฮ้ยทำอะไรเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยทำอะไรเฮ้ยทำอะไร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 น้องทำอะไรทำอะไร
อย่างอยู่
มีแต่คนแกล้งกูอ่ะกูก็ไม่เข้าใจ
โอ้ย
คอปิโอหมุนโดนดิ
หล่นตรงอื่นอย่างพอว่าหล่นไอ้ตรงนี้พอเลย
โค้งหมดแล้วนะ
ทางขึ้นก็ไม่มี
เอาไปไล่
ยังอยู่ยังอยู่ยังอยู่ หนังเหนียวจริง
แต่ยังก่อน
โอ้ไม่ทันว่ะ โอ้เสียหลักไปไกลเกินเนี่ยรถมันใกล้รถความเร็วมันใกล้เคียงกันเกินไปอ่ะ โอ้แซงไม่ขึ้น
พารากอนเอสที่1 TTS เอแปน TTS ที่2เนลพีที่3
แม่งขวางหลังตลอดทางเลย
โดน S2 กินด้วย
แสงเขาสวยว่ะ
ด่านเดิมๆเลยพี่ไม่มีอะไรเลยแค่วาง checkpoint
ชิวจัด เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
นิวบีเขาล่องกันเลยเว้ย
เฮ้ยเฮ้ย
ว้ายโยนเบียร์
ไม่เป็นไรอ่ะเป็นไรอ่ะ
ใช้เรา
โอ้ยโทษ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 ไอ้ดิฟโชว์ดิฟโชว์
ช่างไปไหนช่างช่างไปไหนช่าง
มันจะเหินเนี่ยไม่ข้ามไง
เฮ้ยผมจริงเขาเหินกันน้อง
โอ้มาขับคันนู้นไปขับคันนู้นเยอะอย่างง่ายขับคันนี้ไม่
ได้
ว้าวโอ้ยเกือบแล้ว
ฮอลลี่รถมันสไลด์ไป
เฮ้ยช่าง sorry boy ถนนลื่นอ่ะ
เดี๋ยวก็แห้งแล้วพี่ฝนมันหยุดไปแล้ว
โอ้ ยาวกว่าเดิม
ถนนแห้งแล้ว
จุดเหลี่ยมมีมนนะ น้องบอกไว้ก่อนน้องยังไม่ได้ปิด ยังไม่ได้หาอะไรมาบัง
อะไรตรงไหน
เฮ้ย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 โอ้โห
อะไร ไม่ชนเลย
แสงสวยจัดเลย สวยจัดป้าถ่ายรูปตรงนี้ก็ได้นะ สวยจัด ขับไปถ่ายไป
มาส่งคันหน้ามาตึงจังวะ มาส่งคันหน้าโคตรตึงเลยใครวิ่งอยู่
ถ้าเราไม่ไปอยู่ตรงนั้นเราก็ตึงพี่
ใครวะสร้างใครวะ
พี่สาวกับพี่เก็บ
พี่วิรุธออกไปแล้ว
มันเขาอะ มีบอทใหญ่คิด
GTO นี่มันแรงกว่า Neo B อีกเหรอวะ
มันคุมดีกว่าพี่
แล้วมันดีตั้งแต่แรกอะ ต้นก็แรง
กับสองเหรอ
ใช่
โอ้ย
ผม
เออเย้
ตัดสี
แรงจัดเลย
แรงแรง เพลินไปหน่อย
เฮ้ยแล้วกูไม่เลี้ยวเลย
ลองเม้มดูเมื่อกี้
เดียวดีอยู่นะ
วิดีโอผมไม่ได้ขับสนามนี้มาโคตรนานอ่ะโอ้โหแม่งโคตรเดือดเลยว่ะ
สนามใหม่ เลี้ยวหนักกว่าดีไง
ผมไม่ได้เอา GTO มาวิ่งกับกีน่านานแล้ว นานแบบไม่รู้ว่าโหนานอะนานมาก
เอ้า เป็นเลยเนี่ยเอ้า
GTO มันแรงกว่าเนลบีประมาณ2 ไมล์ 3 ไมล์ แต่ว่า เลี้ยวเนลบีมันจะดีกว่า
โอ้เอ็มใจเย็น
เนลบีมัน balance
ที่ไม่ชอบดันตูด
ถ้าเนลบีที่อัพฮาวมามันจะไม่ค่อยดีเบรกมันจะเบรกไม่ค่อยอยู่มันจะสไลด์ เพราะมันแรงเกิน
ถ้าเป็นคนละเบอร์
ไม่ต่อให้มันอัพแล้วมันอัพนะมันอัพเป็นเบรกของเฮาแต่ว่ามันเอาไม่อยู่
แรงเกินเลย
มันสไลด์รถมันจะเวสไลด์อ่ะ
แต่เอาฮาวออกใช่ไหมเนลบีป้ายข้างหลังก็ไม่มีในจ็อบ
ใช่ใช่ใช่
เพิ่งรู้
เขาให้มัน balance ไงพี่มันกดเป็นเอเนี่ยนะ disable ไว้ ลองสังเกตเจฟได้เลยพอทางโค้งปุ๊บอ่ะมันตามทีเดียวทันเลย
ทำไมเรามาเกาะกลุ่มอะไรตรงนี้เนี่ย
เกาะเป็นกลุ่ม2-2เลยนะตอนนี้
โอ้ยน่าจะมีทางลัดให้หน่อยวะตรงเนี้ย
เฮ้ยจะโกงไงเด้อ เนี่ยพอโกงไม่ได้นี่ อันนี้คือดอกที่แท้จริงหรือเปล่าเนี่ย
สนามดีฟอลต์หมดแล้วเนี่ย
พี่โดนเกียนโดนเอ็มเกียนมาดิ
อ๋อ ใช่เปล่าตอนแรกพี่ออกไปเห็นออกนอกรั้วไม่เหรอ
ว่าอะไรวะ
เริ่มเลยนะ
ตั้งแต่เริ่มอะ
ก็โดนสาปิดลายดิ
โอ้
อันเนี้ยโดดข้ามรั้วไปได้เลยพี่
ออนไลน์
ไม่มี ไม่ได้ปิด เดี๋ยวต้องไปแก้ ใครขึ้นเนินไปเห็นนะเห็น กิ้งไปคลุนไป คลุนไปพยายามจะรัดอะเด็ก เขาพยายามจะรัดอะไร
เฮ้ยดูดิไม่มีแต่คนแกล้งว่ะ
เราไปทำอะไรไว้เปล่า
เอาช้าไปไหนฉัน แรงจัด ช่างหรือเซโซวะเมื่อกี้ ช่างเซโซวะช่างแหละเมื่อกี้
โอ้โห เฮ้ยทางไม่มีบอทเว้ยบังเก็บโดนกูแล้วเว้ย พอไม่มีบอทปุ๊บแม่งไร้อรรถรสเลยการเล่น
เปิดได้นะพี่
เปิดสักไอ้เวลี่ไปเลย
เด็กเด็กเด็กเนี่ยเด็กๆไม่ค่อยกรีดร้องเลยปกติจะได้ยินเสียงเด็กๆกรีดร้อง
โอ้ไอ้บอส
ฟังว่าเฮ้ย
มียังขับพลาดบ้างนะเนี่ย
สวัสดีครับ
โอ้โห
โอ้โห
เนี่ยเสียงนี้ก็จะไปเอาในคลิป
เฮ้ย อยากใช้ความเร็วก็ไม่ได้วะ ไม่เนียน ขาเลยตบนั่นเลย
เลี้ยวกัดขานะเลี้ยวกัดขานะฟัก
โอ้คอซิต้านี่
โคลัสก้ามันไม่เอาเลยไม่เอาโค้งเลย
มันปกติมันเลี้ยวดีนะ อาจจะต้องเป็นอาจจะเป็นจังหวะความถนัด
ก็เลยก็ดีอยู่นะ
อาจจะเป็นไม่ผมคิดว่าอาจจะเป็นความถนัดไงไม่รู้อาจจะไม่ถนัดรถแนวนี้
ผมถนัดมือขวา
ไปต่อนะครับ
ครับ
ครับผมครับ
อ้าวโดนแซงโค้งสุดท้ายด้วย โดนใครแซงวะน่ะโดนไอ้จืด
จืด
ผมเสียหลักผมเสียหลัก
ไอ้จืดมันสแตนมาป่าวะน่ะ
สแตนพี่สแตน
โอ้โหเอ็งขับได้ไงวะ
มันไม่ลื่นเหมือนอันคันนั้นนะพี่คัน GTO นะ
GTO มันลื่นนะจริงๆอ่ะผมว่า
สนามไหม ของน้อง
สนามอะไรอ่ะ
สนามน้องไงที่น้องสร้างไอ้ที่ขับในเมืองอ่ะ
ในเมือง
ข้ามไป
อุ้ย 28,000 เลยเหรอ ใส่โค้ดมีจะมีคนเบ็ดเยอะว่ะ
ผมเสียไป
ทำไม
ค่านมค่านมค่านม